กรณีที่ถูกพูดถึงกันมาโดยตลอดคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของปัญหานักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในบ้านเราหรือว่าคนไทยเองที่ต้องออกไปต่างประเทศใช้เวลาในการตรวจจ้ำพาสปอร์ตเนี่ยนะคะกันนานเหลือเกินค่ะล่าสุดเรื่องนี้นะคะทางชุดเฉพาะกิจแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะลงพื้นที่บ้านด่านนอกค่ะไปติดตามเรื่องนี้นะคะหลังจากที่รับรายงานเรื่องของปัญหาการผ่านด่านบริเวณบ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาล่าช้านั่นเองค่ะ พลตรีสิทธิพรมุสิกสินผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 พร้อมคณะก็ลงพื้นที่ค่ะบ้านชายแดนไทยมาเลเซียในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะหลังจากแม่ทัพภาคที่ 4 มีคำสั่งให้แต่งตั้งชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาการจราจรอย่างเร่งด่วนโดยพลตรีสิทธิพรได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรฝ่ายปกครองและเทศบาลเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมศุลกากรด่านสะเดาก่อนจะลงเดินสำรวจพื้นที่ด่านทั้งขาเข้าและขาออกค่ะโดยเฉพาะจุดจอดประทับตราพาสปอร์ตที่มีปัญหาเรื่องของความล่าช้าจนก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่านเบื้องต้นได้มีการประกาศให้เพิ่มช่องจราจรและตู้ด่านตรวจคนเข้าเมืองพร้อมทั้งเสนอให้เพิ่มบุคลากรในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทั้งเข้าและออกโดยให้ลงมือแก้ปัญหาทันทีค่ะและให้มีการเปิดช่องจราจรโดยการเปิดพื้นที่รั้วบริเวณพื้นที่ด่านศุลกากรเพื่อลดความแออัดของนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนที่เข้าออก พร้อมกันนี้นะคะพลตรีสิทธิพรมุสิกสินได้เน้นย้ำค่ะว่าให้มีการบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวส่วนกรณีที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีการจ่ายใต้โต๊ะในการให้ลัดคิวผ่านด่านศุลกากรหรือด่านตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 ให้ดำเนินการแก้ไขและบอกว่ากำชับมิให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดขณะที่ทางด้านนางณัฐฐาแซ่เตียวประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมด่านนอกก็บอกค่ะว่าปัญหาการจราจรบริเวณบ้านด่านนอกในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งมีความล่าช้าและการจราจรที่ติดขัดทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความเบื่อหน่ายค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบริเวณบ้านด่านนอกซึ่งปกติเศรษฐกิจในพื้นที่ก็ซบเซาอยู่แล้วดังนั้นเพื่อไม่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวก็บอกว่าหลายคนที่มาเลยบอกว่าเข็ดขยาดกับการที่มาต้องมาเจอลักษณะแบบนี้ก็เลยมาเที่ยวแค่ครั้งเดียวก็เกินพอก็เลยทำให้เศรษฐกิจบริเวณบ้านด่านนอกย่ำแย่ลงไปอีกค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนแล้วที่สำคัญหลังจากการมีประกาศคำสั่งออกไปนะคะว่าให้มีการเพิ่มช่องจราจรขยายพื้นที่จุดที่จะมารอในการที่จะตรวจเอกสารเดินทางเข้าออกประเทศรวมไปถึงค่ะการดูแลเรื่องของปัญหาส่วยใต้โต๊ะในการที่จะลัดคิวเข้าออกเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวต้องเรื่องต้องมาติดตามกันต่อค่ะ